โอ้ย
เริ่มจากสุภาพสตรีก่อนจ้า
เริ่มจากเจ้าตีไอ้
โอ้กูจิมือไม่มือกูจิตาย สุภาพสตรีหมอลำตัวหญิง
โอ้
ใช่ปะคะ
สุภาพสตรีพะนะ
ตาสุภาพสตรีจังไดมาสันใหญ่แท้
อย่าคุ้มเบิด
ไปตัดผมร้านไหนเธอมาคือบักโจกสิ่งแท้
เออคณะบักโจ๊กก็ไปซับ ครับ เบาหลายใหญ่ห้า
เอาไล่งานโตพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้จัก
รายงานตัวสะบันผู้ขาตลกสาวผู้ดีเอ็มสีผ้าเพื่อนค่ะ
เอ็มสีผ้าเพิ่น จากจังหวัดไหนเจ
จากจังหวัดกาฬสินธุ์
ฮะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เออ
บ่ได้นอนแต่ว่าเสียงแหบ
สวัสดีค่ะนางเอกสาวเสียงจิ้มลิ้มคิมทักนภรค่ะ
สวัสดีค่ะน้องคิมภรดาหมอลำเสียงสะกิดใจค่ะ
ผู้ใดหา
อ่ะ
ผู้ใดนี่น้องคีมเป็นไผ
น้องคิมนี่เป็นน้องแท้ๆของหัวหน้า
โอ้
นี่ล่ะผู้จ่ายเงินเฮา
ค่ะ เอาพูดต่อไปละ
สวัสดีค่ะนางเอกสาวเสียงเด็ดเนทกนกพรค่ะ
โอ้สู้มีบ่เสีย เขาบ่เสียมาเสียงเด็ด
เฮ็ดจังไดจังสีเสียหา
ฟังเด้อผู้เบาไปล่ำเพชรบูรณ์เมื่อคืนนี่ตายหากูไส้เห็นอีนี่หรอกพี่
ปานนั่นเตี่ย
โอ้ยล่ำอยู่ในวัดเป็นบ่ล่ะได้ยินเสียงอันนี้แลนข่วมทางมาเลยตายพร้อมกันหาคน
อูอ่อนซ้อนเสียงกันเลยตาย
รถพ่วงต่ำเมไปเล่นตามทางเลย
โอ้คันบอกแบบนี้ผู้ท่วงกติตายคือกันอยู่
ก็ตายดอก
โอ้กูเกลียดเป็นท่วงตัวเนี่ย
เอาพูดต่อไปละ
น้องมุนสวนมนทการหลานแม่น้อยอุไรพรสวัสดีค่ะ
เบิ่งง่ายๆดอกหลานไม่ใช่นกขนาด
เบื้องหมองไหนเธอ
หน้าผากกว้างขึ้นไม่ไงตัว
นี่
เออกูบ้านล่งเล็กในหอด11ห้องหมดกันล่งหน้าผากอี
เอาพูดต่อไปละ
สวัสดีค่ะนางเอกสาวเสียงอ่อนน้องปิ่มธัญพรทายาทคุณแม่ปานดำคำพูนเด้อค่ะ
ลูกสาวกูมุปอบสุจิมาเซลสแตกยังกันว่ามักลูกกูกันลากลั่งมันเนี่ยมันรุ่นแย่ยากฮอดกูหลายเลยก็ได้ กูหาย
โอ้ยอย่าสวัสตลากลั่งถอ ตั้งแต่การที่เนี่ยเจ้าของนางก็ได้คุ้มเอาปานขางัวขาคุ้ย
ลูกสาวพี่น้อง
ลูกสาวพี่หญิงปานดำลูกแม่เขา
ลูกแม่เขา
บ่เกี่ยวกับหล่อน
แม่เขากับลูกแม่เขา
ไม่อย่างผู้มิด
ไม่อีนั่งนี่มาเถ่าแต่สูปีนี่
เอาทีละกันเป็นนางเอกเป็นนางเอกเป็นสิล่ะ
ที่
อย่าไปดูถูกเลยเขาฟังซื้อเขาก้อนแน่
ซื้อเขามีอีก
ว้ายคนมีซื้อเหรอเนาะ
สวัสดีค่ะนางเอกจากมิสแกรนด์นารแนนเสียงสะกิดใจค่ะ สวยมีตำนะคะ
มันก็เท่าละเนาะนั่งกันมีดแกนตั้งแต่ปี47ผุนเนาะ
22
เอาติ
มันมีแกนในปี47ที่ปอบมึงสมัยนั้นมันนั่งชาวไทยปี
นี่โคตรบ้านกูมีดแกนก็โคตร
เอาสนะตะกันห้ามึง
เฉพาะสูตร